สมัยก่อนเนี่ย เขาจะ พูดกันเยอะมากๆนะคะว่าเฮ้ยเนี่ย ต้องแบบเหมือนต้องดูแลระบบขับถ่ายให้ดีนะอ่าแบบถ้าเกิดเป็นเด็กๆเนี้ยยิ่งซีเรียสนะคะเพราะว่า แม่ๆเนี่ยจะแบบเหมือนลูกระบบขับถ่ายดีนะแบบจะฉลาดจะเก่งจะสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ อันเนี้ยจริงๆแล้วมันมีที่มานะคะ ก็คือว่าเอ่อพูดถึง ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมคะสกินมูนเนาะแล้วเขาจะพูดถึงไมโครไบโอมใช่ไหมคะจริงๆแล้วในลำไส้ของเราอะค่ะลำไส้ของเราก็มีไมโครไบโอมเหมือนกันนะคะ เอ่อก็คือมีจุลินทรีย์นั่นเองนะคะในลำไส้ของเราเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือย่อยของเสียอะไรเงี้ยนะคะนะ ทีเนี้ย ตัวจุลินทรีย์เนี่ยก็ตอนเด็กๆเนี่ยที่เหมือนเราเกิดมาเนี่ยนะคะมันก็จะติดตัวเรามาเหมือนกับสกินมูนเหมือนไมโครไบโอมบนผิวหน้าเลยนะคะไมโครไบโอมในลำไส้เราก็เหมือนกันนะคะมันก็จะติดตัวมาเนาะทีเนี้ยก็ นั่นแหละโตขึ้นมาเนี่ยมันมันจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยมันก็แล้วแต่ที่เราเหมือนทำความดีมานะคะกินอาหารดีๆกินผักอะไรอย่างเงี้ยเออนะหรืออาจจะแบบมีการเติมอาหารให้จุลินทรีย์ในลำไส้อ่ามันก็แข็งแรงอะไรก็ว่าไปนะคะมันก็เป็น เขาเรียกว่าที่มาหนึ่งนะที่ทำให้บางคนเนี่ยผู้ใหญ่แล้วเนี่ยคือระบบขับถ่ายดีไม่ดีต่างกันเนาะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะทีเนี้ยวันนี้ที่มาคุยเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเกิดจากมี มีทีมงานนะคะถามกิมาว่าเฮ้ยอ่ะถ้าเกิดว่าใครใช้ checklist อยู่นะคะหรือใช้ checklist เป็นเนาะหรือว่าเรียนผลิตภัณฑ์มาระดับหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์สองชนิดสองตัวนะคะที่ เอ่อจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะ ก็คือตัว Beyond Algae Calcium นะคะกับ Beyond Indian Gooseberry นะคะมะขามป้อมอินเดียของเราเนาะทีเนี้ยผลิตภัณฑ์สองตัวนี้เนี่ยมันจะมีบทบาทแล้วก็ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายของเราเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอธิบายเป็นเหตุเป็นผลได้อย่างไรอ่านะคะเดี๋ยวขอแบบเข้าเรื่องไอ้นี้ก่อน วิชาการก่อนนะคะ พูดถึงระบบขับถ่ายเนี่ยปัญหาที่สำคัญเลยก็คือ ท้องผูกถูกไหมคะเอาตรงๆเนาะท้องผูกเนาะทีนี้สาเหตุของการท้องผูกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมันมี มันมีหลายสาเหตุเหมือนกันนะ อ่ะเอาพูดพูดแบบ basic basic ทั่วไปที่คนรู้เลยนะก็คือหนึ่ง ไม่ค่อยกินพวกไฟเบอร์ใช่ไหมคะกินผงกินผักอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม อะไรที่แบบสมมติใครชอบกินเนื้อกินคาร์โบไฮเดรตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ เอ่ออาหารกลุ่มนี้มันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นตัวช่วยที่ทำให้แบบถ่ายง่ายนะคะมันก็จะมาเป็นก้อนๆเลย เราก็ต้องแบบกินผงกินผักบ้างอะไรเงี้ยนะมันก็จะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะทีนี้อะไรอีกนะคะน้ำ อันนี้สำคัญมากนะน้ำเนี่ยคนกินน้ำน้อยอ่ะส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะดื่มน้ำไม่เพียงพอนั่นเองนะคะอะไรอีกที่คนมองข้ามก็คือการรับประทานยามีผลข้างเคียงทำให้ท้องผูกด้วยเช่นกันนี่อันนี้เป็นอันนึงที่แบบกี่ไปหาความรู้มาแล้วแบบเฮ้ยเออจริงว่ะเราแบบเรามองข้ามไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อมีอะไรอีกนะคะความผิดปกติของลำไส้ เนาะอืมถ้าเกิดเราเคยได้ยินก็จะมีพวกเรื่องโรคลำไส้แปรปรวนอ่านะคะหรือบางคนเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการเขาเรียกบีบตัวของลำไส้ นะคะ เดี๋ยวจะพูดอีกทีหนึ่งความเครียดก็มีผล เอ่อคุณแม่ตั้งครรภ์อ่าอันนี้ก็มีผลนะทำให้ท้องผูกเหมือนกันนะพฤติกรรมบางอย่างเช่นการการอั้นอ่าคือสมมติว่าเราปวดปวดเอ่อถ่ายหนักใช่ไหมคะแล้วเราไม่รีบไปไปเข้าห้องน้ำเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันนึงนะคุณอย่าคิดว่าแค่อั้นอั้นปัสสาวะเนี่ยก็จะเป็นแบบเอ่อโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบอะไรเงี้ยก็พอแล้วแบบมันก็ ถ้าเกิดอั้นอั้นแบบไม่ถ่ายหนักเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนี่ยเป็นนะคะ เป็นการแบบไม่เข้าห้องน้ำทันทีหรือตอนที่รู้สึกแบบต้องแบบเออต้องต้องไปถ่ายแล้วว่าแบบกั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ ท้องผูกได้นะคะรวมถึงการที่ออกกำลังกายน้อยอ่านะคะออกกำลังกายน้อยคนไม่ค่อยขยับอะไรอย่างเงี้ยนะก็อันนี้ก็มีผลเหมือนกันที่ทำให้ท้องผูกนะคะเพราะว่าคนที่ออกกำลังกายน้อยหรือคนที่ขยับตัวน้อยๆเป็นตัวสล็อตเนี่ยนะ คือ ตัวเอ่อท้องลำไส้ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยขยับเหมือนกันนะคะมันเป็นไปตามตัวสล็อตของเราคือพอไม่ค่อยขยับลำไส้เนี่ยการทำงานของมันก็จะไม่ค่อยดีนะคะเนาะ อ่ะมาต่อนะ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะทีนี้ประเด็นที่อันนึงที่เอา เอาเรื่องที่คนมองข้ามก่อนก็คือยานะคะ ยาบางชนิดนะคะที่ทำให้ถ่ายลำบากนะคะอันนึงเลยที่เขาจะพูดถึงนะแล้วเราจะรู้จักมากๆเลยนะคะก็คือยาลดความดันโลหิตอ่านะคะถ้าเกิดเราไปคุยแล้วเขากินยาลดความดันอยู่นะอันนี้ก็อาจจะมีผลที่ทำให้ท้องผูกได้ แล้วก็เวลาเหมือนเรา นำเสนอผลิตภัณฑ์ไปแล้วแบบเฮ้ยมีอาการเนี่ยเอออันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งได้นะคะ มียาอะไรอีกนะพวกยาลดกรด อ่าหรือยาลารักษาโรคแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้นะคะพวกนี้เนี่ยมันจะแบบเหมือน ไปเคลือบกระเพาะเนาะอ่าทำให้แบบนะลำไส้แบบไม่เป็นแผลนะคะก็อันนี้ก็มีผลนะคะทำให้ท้องผูกเช่นเดียวกันนะคะมียาอะไรอีก ยาหนึ่งที่คนชอบกินค่ะคลอเฟนิรามีน <laughs> นะยารักษาโรคภูมิแพ้ค่ะนะคะเออใครที่แบบภูมิแพ้ภูมิแพ้ภูมิแพ้แล้วกินยาแก้ภูมิแพ้บ่อยๆมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ทำให้แบบท้องผูกได้อ่านะมียาอะไรอีกยาแก้ปวดนะกลุ่มโอปิออยด์พวกมอร์ฟีน โคเดอีนทรามาดอลอันนี้ฟังไว้ก่อนนะฟังไว้ก่อนนะไม่ต้องจำถึงขนาดนั้นนะ แค่อันนี้คือเกียร์เล่าให้ฟังเพื่อสมมติว่าเราไปช่วยแก้ปัญหากลุ่มผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้เหมือนมีอะไรประดับไว้ในหัวว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเขามียา ประจำตัวเนี่ยมันอาจจะมีผลนะคะแล้วเราค่อยไปสืบค้นอีกทีนะจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะยาพาร์กินสันยาโรคลมชัก อ่า ยารักษาโรคกระดูก ก็มีผลนะคะเออ ยาแก้อักเสบค่ะใครที่ชอบกินแอสไพรินไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกนะคะกลุ่มนี้เนี่ยท้องผูกเหมือนกันนะคะโอเค <laughs> นะเออแล้วก็ อีกอันนึงที่เฮ้ยมีผลด้วยว่ะอ่า ก็คือบางทีเราจะได้ยินค่ะเวลา ใครที่ไปกินแคลเซียมคุณหมอมากๆอะค่ะ กินเยอะๆอะเออกลัวกลัวกลัวนะกลัวแบบว่าเออกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยนะ คือแคลเซียมของเราไม่ค่อยเป็นนะแต่ไปกินแคลเซียมคุณหมอเนี่ยอันเนี้ยบางทีก็มีผลทำให้ท้องผูกเช่นเดียวกันนะคะนะ ทีนี้อ่ะกลับมาค่ะกลับมา เราจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายได้อย่างไรนะคะ เอ่อเมื่อกี้กีพูดถึงไมโครไบโอมในลำไส้ถูกไหมคะเนาะ อันที่เราแบบ basic basic ง่ายที่สุดเลยนะคะในการที่จะทำให้ไมโครไบโอมในลำไส้ดีนะก็คือการเพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปเลยเนาะ ง่ายๆก็คือไปกินพวกโยเกิร์ตอ่านะนมเปรี้ยวอ่าที่แบบมีจุลินทรีย์อ่าคาเซอิอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็ไปซื้อมากินได้อันนี้จะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ได้นะคะ พูดง่ายๆก็หมายถึงว่ามีพนักงานอ่ามีพนักงานทำความสะอาดช่วยย่อยขยะในลำไส้ของเราเพิ่มขึ้นนะไปจ้างพนักงานไปแบบเอามาเพิ่มนั่นเองนะคะเนาะ อีกวิธีหนึ่งคืออะไรอีกวิธีหนึ่งก็คือทำให้พนักงานกำจัดขยะของเราเนี่ยก็เรียกว่า powerful มากขึ้นมีความแข็งแรงทำงานได้เยอะขึ้นทำงานได้แบบละเอียดมากขึ้นอ่ากำจัดลำไส้ในเอ่อกำจัดขยะในลำไส้ได้อย่างประณีต นะคะ อันนี้ก็คือการไปเอาพรีไบโอติกมาอ่าเมื่อกี้คือเติมจุลินทรีย์ก็คือโปรนะคะเนาะไปเอาพรีมาก็คือไปเอาอาหารของจุลินทรีย์ใส่เข้ามานั่นเองนะคะ ทีนี้ตัว Beyond แอล จี Calcium ของเราค่ะอ่าอันนี้เป็นการเติมอาหารให้จุลินทรีย์ของเรานะ ให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยมันสุขภาพดีมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้จุลินทรีย์ลำไส้เราเนี่ยมันก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะเนาะก็ตัว Beyond แอล จี Calcium เนี่ยเราก็สามารถแนะนำผู้มุ่งหวังได้นะคะในการให้รับประทานอ่าใครที่แบบเอ้ยอยากจะเอ่อ ดูแลเรื่องระบบขับถ่ายให้มันขับถ่ายดีนะก็ช่วยได้มากๆคือต้องบอกเลยว่ามากๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายนะก็สามารถกินตัว Beyond แอล จี เพื่อดูแลดูแลการขับถ่ายให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่บางทีอ่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องท้องผูกอ่ะแต่เขา ถามตรงๆก็ได้ถามเขาตรงๆก็ได้บอกว่า เวลาถ่ายลมนะมีกลิ่นเหม็นไหมนะคะเนาะเพราะว่าเกียร์เคยเคยเขาเรียกว่ามีประสบการณ์เพื่อนเลยนะคะคือไม่ได้มีปัญหาเขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาท้องผูกนะถ่ายทุกวันเลยอ่าถ่ายทุกวันเลยนะคะแต่แบบถ่ายลมเหม็นมาก นะเออถ่ายลมเหม็นมากนะเหม็นมากนี่คืออนุมานได้ง่ายๆว่าแบบลำไส้นี่คือแบบเรียกว่าเน่าแล้วนะคะเน่าแล้วนะคะแต่ว่าเขาบอกเฮ้ยแต่ฉันแบบถ่ายทุกวันเลยนะเออเคยดูสารคดีหนึ่งค่ะเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเอ่ออุจจาระที่เราแบบขับถ่ายออกมาเนาะมันมีมันมีทั้งของเก่าของใหม่นะคะคนที่เอ่อเขาเรียกว่ามีของเสียค้างๆในลำไส้แบบ มากๆอ่ะจะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนกับไม่ถ่ายอย่างเงี้ย เออเสมอไปนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะการแบบ ถ่ายอุจจาระออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นของเมื่อแบบสามวันสี่วันห้าวันที่แล้ว เออแต่มันคือมันเหมือนเป็นวงจรที่เหมือนมันออกมาเรื่อยๆอ่ะถูกไหมคะไอของห้าวันที่แล้วออกมาเรื่อยๆแต่ไอของที่แบบสี่วันสามวันสองวันหนึ่งวันเนี้ย <laughs> ของของของแบบมันยังอยู่อ่ะเออไอของเก่าอ่ะมันยังอยู่เนาะพอมันอยู่ค้างๆเรื่อยๆอ่ะของที่มันแบบค้างๆอ่ะมันเป็นปกติที่มันจะถูกดันออกมาค่ะ เออนะคะ มันก็เลยเขาเรียกว่าทำให้คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเราถ่ายแบบถ่ายผิดปกติเหรอไม่นะเราถ่ายทุกวันเลยแต่ว่าจริงๆแล้วของเก่านี่มันยังแบบค้างๆอยู่นะคะเนาะตัว Beyond Energy Calcium เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มันจะช่วยแบบไล่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเหมือน เฮ้ยทำไมอยู่ๆกิน แอล จี แล้วมันรู้สึกเหมือนท้องผูก อ่านะอันนึงเนี่ยที่เราจะช่วยเหมือน ตอบคำถามได้นะคะเราอาจจะต้องไปเช็คกับเขาว่าเฮ้ยเขาเคยแบบเหมือนเอ่อผายลมแล้วแบบมีกลิ่นไหมอ่านะเพราะว่าตัว แอล จี แคลเซียมมันจะช่วยไปเอาของเก่าอ่ะที่ค้างๆที่มันแบบไม่สะอาดนะคะค่อยๆมันค่อยๆผลักค่อยๆผลักออกมานะคะถ้าใครกินแล้วท้องผูกแบบตบเข่าฉาดเลยบอกมาถูกทางแล้วนะคะแล้วก็แนะนำนะในการที่แบบการกินนะก็คือให้เขาดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะดื่มแบบจิบๆเพิ่มปริมาณการดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะเพื่อให้ มวลของอุจจาระที่มันถูกผลักมาคือลำไส้คุณกำลังจะสะอาดแล้วอะนึกออกไหมเอ่อทำให้มวลที่มันแบบเพิ่มมากขึ้นจากปริมาณปกติเนี่ยของเก่าๆที่มันค้างๆเนี่ย มันมีความนุ่มนวลมากขึ้นมันมีมันมี มันมีน้ำออกมาพร้อมกับอุจจาระมากขึ้นนะคะมันก็จะไม่ค่อยแข็งเนาะเออนะอันนี้เป็นตัวช่วยนะคะ ซึ่งข้อดีก็คือเราทาน แอล จี แคลเซียมแบบสม่ำเสมอสม่ำเสมออ่ะมันจะค่อยๆแบบเออ นุ่มลงนุ่มลงนะคะมันจะค่อยๆถ่ายแบบปริมาณเข้าไปสู่ปริมาณปกติอ่าตอนแรกๆมันจะเยอะแหละแต่ว่ามันจะค่อยๆปกตินะคะและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะไม่เยอะมากนะแล้วให้สังเกตเลยว่าเมื่อไหร่ที่เวลาผายลมแล้วมันไม่มีกลิ่นมันแบบมีแต่ลมเฉยๆนะคะอันนี้คือเป็นสัญญาณหนึ่งแล้วแหละว่าเฮ้ยลำไส้สะอาดแล้วจ้านะคะเนาะเออไปขอรูปเอ่อ คุณน้องแอนมาก็ได้นะคะคนนี้ที่แบบเคยถ่ายแบบส่องกล้องนะคะลำไส้สีชมพูอะไรเงี้ยนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์หนึ่งนะคะที่หลายๆคนที่กิน แอล จี บ่อยๆนะคะ แอล จี แคลเซียมบ่อยๆนะแบบ เออคือถ่ายดีมากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้มาสู่อีกอันหนึ่งนะคะขอเวลาอีกสามนาที เอ่อ Indian Gooseberry นะคะจะช่วยในเรื่องขับถ่ายได้อย่างไรคือมันมีสารสกัดจากเอ่อมะขามป้อมอินเดียเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นยาเป็นเหมือนยาสมุนไพรประจำบ้านอยู่แล้วนะคะคือเหมือนกับ คนที่ทานมะขามป้อมเฉยๆเนี่ยเขาก็จะรู้สรรพคุณนะก็คือมันมีฤทธิ์ เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะเป็นฤทธิ์ยาระบายอ่อนๆเนาะก็จะช่วยเขาเรียกว่า เพิ่ม เพิ่มเขาเรียกว่าการการบีบตัวขยับตัวของลำไส้นั่นเองนะคะให้มันแบบบีบออกมาได้มากขึ้นนะคะเนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่าคนละฟังก์ชันกันกับ Beyond แอล จี Calcium D จะเป็นฟังก์ชันแบบเฮ้ยทำให้มันลำไส้มันขยับตัวมันบีบตัวเนาะเราก็จะขับถ่ายออกมาได้ง่ายขึ้นนะก็สามารถทานร่วมกันได้เพื่อให้การขับถ่ายมันเป็นไปง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าทานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบ มันแข็งๆท้องผูกนะคะให้ย้อนกลับมาดูก่อนให้เราไปช่วยเขาไปช่วยผู้มุ่งหวังไปช่วยลูกค้าดูก่อนนะคะว่ามันเกิดจากอะไรบ้างมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะก็อย่างที่กิยกมาข้างต้นนะ เอ่อเคสที่กิแบบดูแลจนสุดแล้วอะสุดสุดสุดแล้วอะเออจนสุดท้ายเนี่ยเขาเนี่ยได้รับการวินิจฉัยว่า ลำไส้ของเขาเนี่ย ไม่มันขยับตัวน้อยมากนะคะเป็นคุณแม่วัยแบบวัยเกือบวัยเจ็ดสิบอะเออเป็นวัยเจ็ดสิบอะคืออายุมากแล้วนะคะแล้วก็ลำไส้มันขยับตัวน้อยจนคุณหมอเนี่ย ให้ทางเลือกเลยก็คือว่าผ่าตัด อืมตัดให้ลำไส้มันสั้นลงเพื่อให้การแบบ เพื่อให้อุจจาระคือมันออกมาได้เร็วขึ้นเนี่ยอันนี้คือสุดแล้วนะคือประมาณว่ากิน แอล จี เข้าไปกินมะขามป้อมอินเดียเข้าไปก็ไม่แทบไม่ช่วยเลยเลยคือไม่ช่วยเลยเลยอะไรเงี้ยนะคะเนาะแต่เขาก็แบบโอเคอ่ะคือเขาก็ประทับใจที่เราแบบช่วยดูแลกับเขาแบบหาสาเหตุคุยกับเขาจนเออจนไปได้เรื่องนี้อ่ะนะคะเนาะ อ่ะก็ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะคะที่น่าจะช่วยตอบคำถามช่วยแก้ไขปัญหาได้นะคะ เอ่ออีกอันนึงเพิ่มเติมแล้วกันนะก็คือถ้ายังไงเนี่ยแนะนำค่ะ exercise บ้างนะคะอย่านั่งอย่างเดียวนะคะรวมถึงถ้าเกิดใครแบบรู้วิธีการเอ่อเขาเรียกว่านวดท้องเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยได้นะคะที่ทำให้เราแบบว่าขับถ่ายได้ง่ายขึ้นขับถ่ายได้ดีขึ้นนะออกกำลังกายสักบ้างนิดนึงก็ยังดีนะคะก็ขอแชร์เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก WinnerShip รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก WinnerShip ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ